รวมผลงานของหนุ่มๆ GOT เซเว่น ในเดือนธันวาคมนะคะ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความสุขค่ะคุณผู้ชม แอดเชื่อว่านะคะอากาเซ่ค่ะก็มีความสุขไปตามๆกันนะคะ เริ่มกันที่ JayB นะคะกับผลงาน Lotus นะคะศิลปิน Higher Remix นะคะ ก็มีทั้งฮยอนจินนะคะ เจมินนะคะ รวมถึง JayB ด้วยนะคะ พร้อมกันนั้นกับ Thought of You ค่ะ Our Real Ghost นะคะ featuring กับ JayB ค่ะ ไปต่อกันที่ยองแจนะคะกับ Walk with Me นะคะ ที่ปล่อยออกมาแล้วนะคะในวันเดียวกัน นั่นก็คือวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาจ้ะ และ BamBam ค่ะกับผลงานเพลง Who Are You นะคะ เพลงค่ะจะปล่อยในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะ ระหว่างรอค่ะ สามารถเข้าไปดูทีเซอร์กันก่อนได้นะคะ ซึ่ง BamBam ค่ะครั้งนี้นะคะ ร่วมงานกับทางซึงกิเรดโวเวตนะคะ ซึ่งเป็นศิลปินที่แบบว่าฮอตมากนะคะ ก็เป็นการเซอร์ไพรส์แฟนๆแบบสุดยอดนะคะ รอติดตามชมกันนะคะอ่ะแฟนๆนะคะ สามารถตามไปเก็บผลงานของหนุ่มๆวง GOT เซเว่น ได้เลยนะจ๊ะ ดูต่อค่ะกับ Who are you ของ BamBam นะคะ ที่บอกเลยว่าสื่อใหญ่ๆนะคะ ลงข่าวเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ ไทยแลนด์ แล้วก็อินเตอร์ด้วยนะคะ คุณผู้ชมหลายสื่อมากเลยนะคะ ให้ความสนใจค่ะ และจับตาดูผลงานครั้งนี้ของ BamBam นะคะ ที่ได้ร่วมงานกับศิลปินชื่อดังอย่างสาวซึงกิเรดโวเวตด้วยค่ะ ไปดูต่อนะคะกับ JayB และแจ็คสันนะคะ เพลง Fame ของ JayB แล้วก็ LMLY ของแจ็คสันค่ะ ถูกจัดให้เป็น สอง ใน ห้าสิบสี่ เพลง K-pop ที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดย Teen Vogue ค่ะ ดีใจกับแจ็คสันแล้วก็ JayB นะคะ ที่ผลงานเพลงค่ะ ได้รับการตอบรับจากแฟนๆ อย่างล้นหลามนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากคุณชอบใจค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า